ในภวังค์แห่งความเศร้าสิมีไผ คอยห่วงหาถามไทยว่าเป็นจังใดจังเสียใจลาคำนาง คนอยู่ข้างไปใสคือบ่เห็นหน้าผู้ใดเข้าน้ำซ้ำปลาบ่ยอมกินจนนางลาจอยโซ อักอยู่ถึงบ้านเบิดมือเศร้ามิดเมียย่านคิดสันในไทยบ้านเพิ่นสาลือ หน้าต่างสู่แจปิดแน่นบ่กล้าเปิดก่อนซ้อหน้าย่านคิดเป็นบ้าเป็นหลัง นางเป็นสาวทองหน้าหน้าตางามพองดังอีเกิงผู้บ่าวหลายคุ้มหมายปองต้องหลีกยอมแพ้ผู้บ่าวครู กะเป็นย้อนผู้บ่าวครูมาเที่ยวหยอกให้นางฝันไกลบอกหัวใจคิดไปฝันฮอดมือวิวา นับมือนี้สาวสาสินอนกอตั้งแต่หมอนนอนเศร้าอยู่ผู้เดียว ยามหัวลมมาพัดตองเสียงสานุวาวดื้อดึนนางแห่งสะอื้นคืนคม บ้านเหนือใต้เขาก็ว่าสาวซาถือปากลูทิมเปิดหนีไปบ่ตาวคืน จักมืออื่นมือใดก็ยังสิให้ จักมือใดจังสิลืมเพิ่น ในภวังค์แห่งความเศร้าสิมีไผ คอยห่วงหาถามไทยว่าเป็นจังใดจังเสียใจ ลาคำนาง คนอยู่ข้างไปใส่คือบ่เห็นหน้าผู้ใดเข้าน้ำสัมปาบ่ยอมกินจนนางลาจอยโซ ตัดอกตัดใจสานางบ่าวบ้านเฮายังคอยท่าเช็ดน้ำตาให้นางอยู่ บ่าวบ้านเฮานำกันเสมอมันเว้าง่ายเข้าใจมักอีหลี สาวเทพีสาวสาลืมสาบ่าวครูเปิ้นทิมเปิดหนี้ไปแต่งสาวครู จักมืออื่นมือใดให้เจ้าเศร้าให้ ยังมีอายอยู่
ครับผมสำหรับเพลงสาวส่านะครับ การตีคอร์ดก็ ตีแบบง่ายๆแล้วกันครับผมตีจังหวะประมาณนี้นะครับผม ลง ลงลงลงขึ้นลง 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 ลง ลงลงลงขึ้นลง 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 ลง ลงลงลงขึ้นลง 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 ประมาณนี้นะครับผม ก็ใช้เล่นประมาณนี้สามารถเล่นจบเพลงได้เลยนะครับ สำหรับ intro เริ่มแรกนะครับจับคอร์ด A minor นะครับผม ให้ดีดสายที่4สายที่3ลงแล้วก็ต่อด้วยเส้นที่2ปล่อยนิ้วชี้ขึ้นนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอานิ้วชี้ลงดีดสายที่เส้น2นะครับ ถ้าจะให้เสียงเพราะนะครับผมตอนลงคอร์ด A minor ให้ดีดสายคู่นะครับเป็นสายเส้นที่5นะครับผมสายเปล่านะครับ คอร์ด F มา G มา A minor ตอน G เนี่ย ให้เอานิ้วก้อยลงที่เส้นที่ 1ช่องที่3นะครับ แล้วก็มาลง A minor เร็วๆนะครับผม คอร์ด F พอคอร์ด F เนี่ยให้ดีดเส้นที่3นะครับผม F จับแบบนี้นะครับผม แล้วก็ดีดเส้น 3 แล้วก็มา G รอบแรกนะครับรอบ 2 นิ้วกลางลงที่เส้นที่2นะครับผม แล้วก็นิ้วก้อยลงเส้นที่1ถ้าเล่นต่อกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมลองฝึกกันดูนะครับ ผมจะแนะนำคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ